รีวิวปรึกษาปัญหากับนักจิตวิทยาที่ Me Center จะเป็นอย่างไรนั้นตามผมมาเลยครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมมีอาการ panic กับหลายเรื่องอาการมันกวนใจมากๆเลย แต่ก็ไม่กล้าปรึกษาใครเลยอยากปรึกษาคนที่จะให้คำแนะนำเราได้จนมาเจอกับบริการจาก Me Center ครับ ที่นี่เขาให้คำปรึกษากับนักจิตวิทยาคลินิก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็มาปรึกษาได้หมดระหว่างที่พูดคุยบรรยากาศก็ผ่อนคลายเป็นกันเองมากๆเลยครับเขาจะไม่ถามเรื่องปัญหาของเรา แต่ปล่อยให้เราเล่าไปทีละ step เหมือนเพื่อนมาเล่าสู่กันฟัง ไม่รู้สึกกดดัน แล้วก็ไม่รู้สึกถูกตัดสินว่าถูกผิดอีกด้วยครับพอจบการปรึกษาก็ได้รับคำแนะนำที่ดีมากๆเลย และก็นำเอาไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้ แถมยังรู้สึกดีกับทางออกนั้นด้วย ประทับใจมากๆเลยครับ ผมแนะนำเลยครับ ใครที่มีปัญหาไม่ต้องรอเครียด ไม่ต้องรอเป็นซึมเศร้า หรือรู้สึกโดดเดี่ยวต่อไป แค่รู้สึกไม่สบายใจก็มาปรึกษาได้ ที่นี่เลย Me Center ชั้น 2 CDC ดูรายละเอียดโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ที่ hdmall.co.th ได้เลยครับ